ดีค่ะคุณผู้ชม
วันนี้อากาศดีค่ะ
วันนี้เด็กๆเขาได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่พาเจ้าตอไปเดินเล่นนะคะ
วันนี้อากาศดีนะคะ ในฤดูหนาว
ส่วนฮันนี่
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอากาศดีๆอย่างนี้ค่ะ
ตามลูกมาด้วย
เดี๋ยวเราจะพาเจ้าตอไปเดินเล่นกันค่ะ วันนี้เดินกี่กิโลน้อง
หืม
เดินกี่กิโลเมตร
ไม่รู้
ไม่รู้แมว ทำไมไม่รู้ล่ะ ไปเดินซะหน่อยจะได้นอนหลับนะ ปกติฮันนี่จะนอนกลางคืนไม่ค่อยหลับเลย รอด้วย เห็นไหมโตมันยังรอแม่เลย พี่ไม่รอเลย อันนี้แปลว่า Zaprto แปลว่า
Closer.
ปิด <laughs> แต่เราก็ไม่สนใจ <laughs> เราก็จะเดิน
Yeah.
<laughs> ใช่ไหม แต่เราก็ไม่สนใจเราจะเดินใช่ไหม เพราะว่าเราอยู่ที่นี่เราเป็นถิ่นของเรานะคะ เนี่ยค่ะ บ้านฮันนี่ก็จะอยู่ตรงนู้น ข้างหลังสีเหลืองนะคะ แดดสวยมากเลยค่ะ หิมะหายไปหมดแล้ว นี่เป็น โซนที่เด็กๆเขามาเล่นหิมะในวันที่หิมะตกนะคะ อะไรกันอ่ะ
Are you doing?
อะไรนะ เฮ้ย เดี๋ยวโดนกล้องแม่
I don't know. I'm professional.
ต่อ ไปไหน อยากไปไหน ดูต้นไม้ต้นนี้สิคะ ฮันนี่อยู่ที่นี่มา น่าจะแปดปีแล้วนะคะ ต้นนี้เขาก็ยังอยู่ของเขาเหมือนเดิม <laughs> สวยค่ะ บางทีก็ดูน่ากลัว บางทีเขาก็ดูสวยในแบบของเขาอะค่ะ ค่ะ ตามมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ kindergarten นะคะ บ้านนี้เขาจะเรียก เอ่อ Vrtec นี่ก็เป็นสนามเด็กเล่น ฮันนี่จำได้ว่าตอนที่ลูกๆฮันนี่ที่พวกเราย้ายมาอยู่ที่นี่กันใหม่ๆนะคะ ฮันนี่ก็จะต้องเดินมารับลูกอยู่ที่เนี่ยค่ะ เขาจะเล่นอยู่ข้างนอก แล้วก็พอสักบ่ายบ่ายสองฮันนี่ก็มารับเขากลับบ้าน บางทีก็ยาวไปถึงบ่ายสามเลย นี่ขนาดโรงเรียนเขาปิดนะคะเนี่ย เขาก็ยังจัดอะไรน่ารักน่ารักเอาไว้ เนี่ยพอฮันนี่รับลูกเสร็จก็เดินกลับบ้านตรงนี้ อ้าว เขาไปไหนกันแล้ว ส่วนข้างบนนี้จะเป็นโรงเรียนนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณหลังโรงเรียนนะคะ อู้ เด็กๆเขาไปกันนู่นแล้วค่ะ ไวมาก เห็นไหมคะน่ะ <laughs> ตัวเล็กๆ เวลาเขาอยู่โรงเรียนบางทีคุณครูเขาก็พาเด็กๆมาเดิน มาเดินเล่นอยู่ข้างหลังโรงเรียนเนี่ยค่ะ ในฤดูเอ่อสปริงเขาก็จะปลูกข้าวโพดนะคะ ที่ฮันนี่เคยพาคุณยายมาเดินเล่นนะคะ สวยมากเลย แดดดีมากเลยค่ะ อุ่นๆ แต่มีลมอ่อนๆ ก็ทำให้หนาวได้เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ บ้านคนที่เขาทำไร่แถวเนี้ยนะคะ บ้านเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นข้างหลังโรงเรียน คนที่นี่เขาจะนิยมปลูกบ้านเป็นชั้นๆนะคะ เหมือนว่าถ้าลูกของเขามีครอบครัวอย่างเงี้ย เขาก็จะทำเป็นชั้นต่อชั้นขึ้นไป ชั้นล่างกับชั้นกลางก็จะเป็นของพ่อแม่ แล้วก็ชั้นบนสุด หรือชั้นใต้หลังคา เขาก็จะแบ่งให้เป็นของลูกค่ะ แล้วแต่ว่าคนไหนจะอยู่กับพ่อกับแม่ ถ้าอยู่เขาก็จัดปลูกเป็นชั้นๆ แต่เท่าที่ฮันนี่เห็นมันจะมีอย่างเต็มที่ก็สามชั้นนะคะ ไม่ค่อยเห็นมีสี่ชั้นห้าชั้น เนี่ยค่ะ วิวสวยมากเลย ตรงข้างในนู้นก็จะเป็นป่าเล็กๆนะคะ เราสามารถเข้าไปเดินเล่นข้างในก็ได้ แต่ฮันนี่จะไม่ค่อยไปค่ะ เพราะเคยเดินไปแล้วมันไม่มี ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีเห็ด มีแต่แบบเราไปเดินเล่น พักผ่อนสูดโอโซนป่า ปกติก็จะมาปั่นจักรยานมั่งเดินมั่งอยู่แถวนี้ นี่คือดินบ้านนี้นะคะ มันจะเป็นออกสีดำๆ น้ำตาลน้ำตาลค่ะ ดินบ้านเขาดีค่ะ ปลูกอะไรก็งาม แต่ว่าผักไทยเรานี่ก็ไม่ไม่ทุกอย่างนะคะ เป็นบางอย่าง อันนี้ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าผักไทยเรานี่มันชอบแบบไหนกันแน่ แต่อากาศน่าจะเกี่ยวข้องค่ะ คือมันหนาวไปสำหรับผักบ้านเราอะเนาะ โอ้โห เด็กๆเขาไปกันไกลแล้วนะคะ แดดดีค่ะ อุ่น แต่ว่าลมพัดฉุยฉุยโชยโชย ลมพัดฉุยฉุย ลมพัดโชยโชยแบบนี้ก็หนาวเหมือนกันนะคะเนี่ย เย็นเย็นมือไม้เย็นหมดเลยค่ะ ฟ้าสวยมากเลยดูสิคะ สีฟ้าเชียว ท้องฟ้าสดใส มองไม่เห็นตัวเด็กๆเลยนะคะ แต่ว่าให้ได้ยินเสียง แว่วๆมาจากทางนู้นค่ะ เนินหลังนู้นน่ะ มานี่แล้ว มาแล้วค่ะ ตัวเล็ก <laughs> ไปไหนมา เอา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 ไปไหนมา ไปอีกไป <laughs> วิ่งเร็วมาก ค่ะ เด็กๆเขาไปทางนู้นกันแล้ว เดี๋ยวฮันนี่จะต้องตามลูกๆไปนะคะ วิวข้างหลังก็สวยเห็นไหมคะ มีบ้านคน ต้องเดินไปถึงไหนลูก นี่คือป่านะคะข้างหลัง ถ้าเป็นฤดูสปริงนะคะ มันก็จะแบบเขียว แต่มันไม่มีเห็ดค่ะ ที่ป่านี้มันเล็กไปมั้ง หรือว่ามันยังไงก็ไม่แน่ใจนะคะ ส่วนใหญ่เคยเห็นเพื่อนเขาไปเข้าป่ากันเขาไปเก็บเห็ดกันเยอะเลยค่ะ เห็ดรวงผึ้ง เห็ดแชมปิญอน โอ้โห โอ้โห เล่นไม้ ใครเนี่ย เด็กเลี้ยงแกะ
Give me that door.
เด็กเลี้ยงแกะหรือเด็กเลี้ยงหมา
เออคืออะไรวะ
<laughs> โห นี่อะไร ขี้วัวเหรอ
ไม่
เหมือนขี้วัวเลย
แม่รู้ไหมจากเคิร์เคิร์
ตัวสัตว์เหรอ Animal
มันเป็นที่ดินเข้ามาข้างนอก
อ๋อ เหมือนหนูเหรอ
ไม่ Little big
ตัวมึงเจอเหรอ
ไม่
เจอตัวไอ้ตัวที่พี่เอาเยี่ยวรถแม่งเลย <laughs> เอาน้องไปยืนอะไรตรงนั้นล่ะลูก อยากเข้าป่าเหรอ อยากเดินเข้าป่าเหรอ
อะไร Thor.
<laughs> มันคาบไม้ <laughs> สนุกอยู่คนเดียวเลยนะ เอาไม้พันตัวมันนะลูก <laughs> เอาอันนี้ก็ติดหลัง
ใช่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 
บอกอันนี้ของฉัน
แม่ไปที่ forest
ห้ามยุ่ง ไป ไปไหนนะ
forest
ไปทำไมในนั้นนะ
ก็ต้องเราไป
ไม่หนาวเหรอ
มาแม่ขี้
แมวเก็บไปทำปุ๋ยดิมั้ง
No, don't you do it. Thor.
<laughs> ไม่คืนมันไม่คืนนะลูก
I know.
<laughs> เอาเขาต้องเอามาคืนเนี่ยมาแล้ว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  ขอขอ ต่อ ขอแม่เร็ว มา มา ให้ปะมา ขอ
Thor, Pussy.
ขอเร็ว
Pussy! Thor, Pussy!
ขอมา
Go to the forest now.
มาเร็ว ขอแม่
แม่ดูก็หัก
มา ขอ
<laughs> ดูก็ฉี่รถ
แปว
Best. Boy.
มา ไม่ให้
Yeah.
ไป เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปไหนครับ
There.
พูดภาษาไทย
Four.
พูดภาษาไทยดิ
ไม่เป็น
เข้าป่าครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าป่า
Yeah.
ตาย
Pretty.
ไม่พูดภาษาไทยเลย
Who cares?
นี่คนไทยดูนะเนี่ยลูก
Huh?
คนไทยดู
รอก่อน
ทำอะไรครับ ระวังทิ่มมือนะ
อ่ะ อืม
เหนียวลูกมันไม่ได้ตายมันยังสดอยู่
อ่ะก็ใช่สิ
ไปไป
โอ้
อ๋อ
Yeah.
เดี๋ยวก็ตกหงายท้องให้คนดูดู ที่ไหนครับแมวเกงในสีส้มอีก <laughs> เอา
เอา
เอาโดนเลย ไป ก่อนที่มันจะหนาวลูก ตอนนี้ยังมีแดด เดี๋ยวพอไม่มีแดดจะหนาว
ลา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 
เด็กๆเขาจะชินกับป่าเล็กๆอันนี้นะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆอย่างที่ฮันนี่บอกว่าโรงเรียนเนี่ยเขาพาเข้ามาเดินเล่น เข้ามาทำกิจกรรมเล่นเกมหาโน่นหานี่ เวลาแดดดีๆเขาก็จะพาเด็กเข้ามาเดินเล่นในนี้นะคะ เห็นไหมคะป่ามันจะไม่ได้ใหญ่มาก เนี่ยค่ะเดินข้างหลัง บางครั้งเขาก็มีกิจกรรมให้แบบพ่อแม่
แม่ แม่
มากับเด็กๆอืม
ตรงนู้นมีตั้งเยอะใหญ่แม่ดู
เอริกบอกว่าข้างหลังนู้นใหญ่ค่ะแต่ฮันนี่ไม่เคยไปหรอกค่ะ เพราะว่ากลัวหลง <laughs> หลงแล้วเดี๋ยวลำบากกลับบ้านไม่ถูก <laughs> เสียดายที่คราวที่แล้วไม่ได้พาคุณยายมาเดินเล่นในป่านี้นะคะ เพราะว่าคุณยายเขาชอบดูต้นไม้ที่มันแบบสูงชะลูดแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่ามันมันไม่เหมือนที่เมืองไทย แต่ฮันนี่ก็ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยมันเป็นยังไงนะคะ ลองดูสิคะ แบบนี้ค่ะ ตรงจากข้างล่างขึ้นข้างบนเขาก็จะต้นเขาจะตรงอย่างนี้เลยค่ะ ริ้วขึ้นไปบางต้นเนี่ยอายุเยอะนะคะ เพราะว่าที่นี่ผิดกฎหมายเรื่องตัดต้นไม้ต้นใหญ่อะค่ะ ก่อนจะตัดหรืออะไรต้องขออนุญาตให้เขามาสแตมป์ก่อนว่า อ่ะ ต้นนี้คุณสามารถตัดได้แล้วนะ
To the wrong way.
แม่จะให้ดูต้นไม้ก่อนลูก นี่นะคะ ต้นไม้ ก็จะขึ้นไปแบบนี้ ป่านี้ไม่ค่อยยังไม่เห็นต้นไหนใหญ่เท่าไหร่ เอริกมันมีต้นไม้อันไหนใหญ่ พาแม่ไปดูมั่ง
ตรงนู้น
ไปดูต้นไม้ที่ที่เขาที่คิดว่าใหญ่ที่สุดให้ดูนะคะ <laughs> แต่เท่าที่ท่านนี่เห็นป่านี้ยังไม่เห็นต้นไหนใหญ่เลย เฮ้ย วิ่งมาตกใจหมด พี่จะไม่พาหลงใช่ไหม
ฮะ
จะไม่พาหลงใช่ไหม
คืออะไร
หลงคือ
ฮะ
get lost
No. เราประกาศจับครูด้วยแล้ว
อ่า
And I know.
เยอะเลยโห
Patrick!
แต่ยังไม่เห็นต้นไหนใหญ่เลยค่ะ มีแต่ต้นเล็ก ต้นนี้ก็ใหญ่แต่ไม่ใหญ่มาก เอาเอาเอาระวังล้น เอานั่นใหญ่สุดละ
ไม่ไม่รู้ใหญ่ที่สุดแกพี่หนูเออพี่หนูเออพี่รู้อ้วนที่ไหนที่สุด
อ่าเอาอ้วนอ่ะเอาอ้วน
เด็กเด็กประกาศ
ต้นไม้มีอ้วนด้วยนะ
Kaj se zdaj blešo? Ja, pa tam naprej je. Ja, saj gremo. Every single this tree is a yai. Are you understand?
อะไร
Everything here is yai.
ใหญ่
Ah.
มันสูงมันไม่ได้ใหญ่หรอก
Thor.
ใหญ่มันต้อง โอ้โห ต้นเบ้อเร่อเลย อย่างนี้ อย่างนี้ก็ไม่ใหญ่ตรงเล็ก
Ay, to bala
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
อันนี้เป็นปัญหาระดับชาติ
มัน
Oh.
เลยนะคะ
สูง อันนี้เขาเรียกสูงลูก
งงกับคำว่าใหญ่กับสูง
เอริกบอกว่าต้นนี้ก็อ้วน นี่ดูท่าเขาดูท่าเขา <laughs> ไหนทำใหม่ดิ นี่เหรออ้วนแล้วเหรอ
ไม่
ไม่
Yeah.
เสียงก็เป็นตุ๊ด <laughs> เต้นก็เป็นตุ๊ดจิ้ว
Hey, I,
เมื่อกี้เจอ เพื่อนบ้านนะคะ
my mom is so lazy.
ชื่อเดียวกับคุณย่าเลย มาเรีย มาเรีย
Maria.
อมมาเรีย
Ja, ตรงนี้สูงด้วย
สูงแต่ไม่ใหญ่
Ja, daj pokaž nam debela. Kaj pa ti misliš?
โอเค
Bajse se nam pokaž. Ja, ja, ja. <laughs>
อะไรอ่ะ